จากวันนั้นที่เลยผ่านมาโชคชะตาให้เราเจอกันและเวลานั้นพาให้ฉันได้มาเจอเจอ บุญเท่านั้นปลื้มใจไม่เบาเข้ามาทำให้ใจของเราสุขจริงแท้ทุกครั้งที่ฉันได้นึกถึง
สวัสดีค่ะ พามาบูชาเจดีย์ ค่ะสำหรับปีใหม่ปีนี้นะคะ ก็อยากจะอวยพรขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกับหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายไปทุกภพทุกชาติเลยนะคะ ก็คิดหวังสิ่งใดที่ดีที่เป็นกุศลก็ขอให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์นะคะ ปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ ร่ำรวยเงินทองความสุขและสติปัญญา ทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเลยนะคะ สาธุ บ๊ายบาย
เหล่านั้นก็คือเธอที่คอยสร้างสรรค์บุญทุกงานมาแสนยาวนานภาพบุญชัดเจนยังคงจดจำ และจะรู้ว่าปลื้มแค่ไหนบุญเท่านั้นช่างแสนสุขใจเธอยังจำได้อยู่ใช่ไหมภาพบุญเก่าๆอยากให้รู้ว่าฉันสุขใจ ไม่ลืมเลย
สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก็ปีนี้ก็ขอให้เป็นปีที่เราได้บุญบารมีเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ในทุกๆวันที่จะผ่านไปนะคะ ก็ขอให้เราได้ปลื้มใจแล้วก็ได้บุญกุศลมากๆค่ะ ก็ปีหน้านี้นะคะ คิดสิ่งดีสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมความปรารถนาในทุกประการเลยนะคะ แล้วก็ขอให้มีหลวงปู่ ติดแน่นชัดเจนอยู่ในกลางกาย แล้วก็อยู่กับเราได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ขอให้ บารมีธรรมจากพระนิพพานนะคะ ดลบันดาลให้ทุกท่านสมความปรารถนาในสิ่งดีทุกประการเลยค่ะ อยู่กับหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายตลอดทุกๆอนุวินาทีเลยนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ภาพบุญทุกงานยังคงจดจำ
สวัสดีปีใหม่นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ทั้งกายและใจเลยนะคะ แวดล้อมไปด้วยคนดีและก็กัลยาณมิตรนะคะ ร่ำรวยมีทางมาของทรัพย์ เอาไว้ใช้สร้างบุญสร้างบารมีไม่รู้จักหมดจากสิ้นเลยนะคะ แล้วก็ให้ชีวิต happy นะคะ แวดล้อมไปด้วย เรื่องราวดีๆนะคะ มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้น มีแต่บุญ แล้วก็มีแต่การสร้างบุญ แล้วก็สร้างบารมีนะคะ ให้หลวงปู่หลวงพ่อคุณยายนะคะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ คอยปกป้องรักษาคุ้มครองนะคะ ให้รอดปลอดภัยทั้งปลอดภัยทั้งในโลกนี้ แล้วก็ในโลกหน้าเลยนะ
เจ นเหมือนเดิมทุกอย่างภาพบุญยังชัดเจนทุกบุญที่ผ่านภาพบุญเหล่านั้นก็คือเธอที่คอยสร้างสรรค์บุญทุกงานมาแสนยาวนานภาพบุญทุกงานยังคงจดจำเหมือนเดิมทุกอย่างทุกบุญที่ผ่าน
สวัสดีปีใหม่แก้วภูทรสี่ทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะ ปีใหม่ปีนี้นะคะ ขอให้สมาชิกแก้วภูทรสี่ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้ากองพี่ปุ้ย น้องแอม น้องหญิง น้องพึ่ง น้องน้อย น้องน้ำหวาน แล้วก็พี่ออส แล้วก็น้องพิมพ์ แล้วก็ทุกคนเลยนะคะ เป็นปีแห่งความสุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขกายสบายใจ แล้วก็มีแต่ความสุขความเจริญ มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงพระธรรมกายอย่างง่ายๆ สบายๆกันทุกคนเลยนะคะ Happy New Year ค่ะ
เท่านั้นไม่เคยจะต้องการสิ่งไหนภายในใจก็ชัดเจนบุญเท่านั้นที่ทำให้ฉันสุขใจทุกทีก็รู้ทุกบุญที่ทำดีทุกวันมันปลื้มทุกบุญใช่ไหมภาพบุญนั้นยังคงจดจำไม่จางหายไปและทุกๆครั้งปลื้มใจเอาไว้บุญทำให้ใจสุขสันต์ปลื้มใจทุกทีไม่เคยต้องการอะไรไปมากกว่านี้สิ่งที่ฉันต้องการก็คือทุกวินาทีปลื้มใจไปทุกทุกวันภาพบุญที่เก็บมาคิดทบทวนอย่างนี้ทำให้ฉันนึกถึงทุกทีก็ปลื้มทุกวัน
สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้
และ
ร้อยหกสิบห้า ขอให้ปีใหม่คิดดีพูดดีทำดี พบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดปีและตลอดไป ขออวยพรชัยให้สุขสมหวังดังปรารถนา มีพลังในการสร้างบารมี ตลอดปีและตลอดไป สวัสดีปีใหม่ค่ะ
มันปลื้มทุกบุญใช่ไหม ภาพบุญนั้นยังคงจดจำไม่จางหายไป และทุกๆครั้งปลื้มใจเอาไว้ บุญทำให้ใจสุขสันต์ปลื้มใจทุกที
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ก็ปีใหม่ปีนี้นะคะ ก็ขอให้พี่นะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะคะ แล้วก็อยู่สร้างบารมีกันไปอย่างนี้นะคะยาวๆนานๆนะคะ
ทุกวัน มันปลื้มทุกบุญใช่ไหม ภาพบุญนั้นยังคงจดจำไม่จางหายไป และทุกๆครั้งปลื้มใจเอาไว้ บุญทำให้ใจสุขสันต์ปลื้มใจทุกที no no บุญทำให้ใจสุขสันต์นะปลื้มใจทุกที
ปีใหม่นี้ไม่มีซึ่งของฝาก มีพรจากใจแทนแสนห่วงหา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วยนำพา ให้ความสุขทั่วหล้าเกิดกับเธอ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการ ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สร้างบารมีไปนานๆ สร้างบารมีด้วยความสดชื่นเบิกบาน ปฏิบัติธรรมก็ขอให้ทุกท่านได้เข้าถึงธรรมะกันได้โดยง่ายกันทุกท่านเลยนะคะ สาธุค่ะ
ใสเสมอปลื้มกันทุกวันไป อิ่มในใจจะมองไปที่ไหน ก็ใช่บุญนั้นฉันเอง จะมองซ้ายขวาคนข้างหน้าก็คนนั้นคือสุขในใจปลื้มกันใช่ไหมเพราะทำเอง ดาดีดาดาดีดาดีดาดาบุญไหนบุญนั้นฉันเอง มีเราอาสาก้าวเข้ามาด้วยตัวเองเราทุ่มสุดใจ เราปลื้มใช่ไหมที่ทำเอง ลองมาทบทวนดูไหม บุญอะไรเราทำที่ผ่านมา ใจใสๆทำไปในทุกครา ชวนกันมาทำบุญด้วยหัวใจ ก่อนและหลังตอนทำก็ใจใส กลับบ้านไปก็ใสได้เสมอ จะบุญไหนบุญใดไม่เคยเผลอใสเสมอปลื้มกันทุกวันไป อิ่มในใจจะมองไปที่ไหน ก็ใช่บุญนั้นฉันเองจะมองซ้ายขวาคนข้างหน้าก็คนนั้น ก็สุขในใจ ปลื้มกันใช่ไหมเพราะทำเอง ดาดีดาดาดีดาดีดาดา บุญไหนบุญนั้นฉันเองมีเราอาสาก้าวเข้ามาด้วยตัวเอง เราทุ่มสุดใจ เราปลื้มใช่ไหมที่ทำเอง ที่ทุ่มกันไป เราปลื้มใช่ไหมที่ทำเอง
เฮ้ย เนี่ยเลยนะ
เฮ้ย
หญิงพี่จะบอกเลยว่าเป็นทางเดินอยู่เนี่ย
แล้วศูนย์มันจะอยู่ตรงไหนอ่ะ
แต่มันก็ไม่มีทางจะไปแล้วล่ะอยู่ตรงไหนอ่ะ คือแบบว่าอีกโอ้โหอีกตั้งสามนาที อีกหนึ่งจุดสองกิโลเนี่ยนะ พี่ว่าไอ้หวานมันพาเลี้ยวเข้าผิดซอยแล้วว่ะ
มาถึงนี้
จะไม่มาอีก
ฉันไปมากอะ
โอ้โห เดินหน้าอย่างเดียวนะเนี่ย
ต้องเดินหน้าอย่างเดียวห้ามถอย
ใกล้ชิดธรรมชาติจริง
ระวังพี่ปิดปิดปิด
หอยทิมหน้า ตื่นเต้นมากตอนนี้
ไม่บอกว่ากับฉันเนี่ย
บ่อันอันมีดอกก็บ่มีดอกแม่อะไร
หลังจากที่เขาเถียงกันจนเขารู้แล้วค่ะค่ะของใครคือผักขม
อะ เนี่ยของข่อยถือ
อันบ่มีดอกมันกับผักขมคือกันนะแม่
ผักอีหยังแม่กินได้ป่ะนี่
เอ้า เออผักขมใหญ่นี่
เออ
ข่อยไปปลูกมาน่ะ เนี่ยผักขมนี่กินผักขมนะ
มีการดมพิสูจน์ด้วยค่ะ
นี่ของฉันถือ ฉันบอกแล้วเออข่อยสิโทรไปถามแม่ข่อยมึง
เขากำลังเถียงกันว่าต้นไหนคือผักขมนะคะ
ใช่ไหมอ่ะดูดิเนี่ย เอาไปลวก กินกับน้ำพริก
มันต้นหญ้าหรือเปล่าอ่ะ
จริงเหรอ
ไม่รู้ เขาหาว่าต้นไหนคือผักขมนะ
บ้า มาแล้ว
<laughs> ดู
นี่ผลงานคุณน้อยค่ะสุดยอดมากพรุ่งนี้มีตำบักหุ่งค่ะแล้วก็ยำบักม่วงด้วย